นี่โหลดสามเฟสคิดอย่างไรตัวอย่างนะครับ ถ้าเรารู้โหลดอย่างเช่นโหลดตัวนี้นะครับ เป็นลิฟต์ขนาด สิบห้า คน ยี่สิบ เค วี เอ ใช้ แรงดัน สี่ร้อย โวลต์ สามเฟส สี่ สาย แล้วคำนวณเลยง่ายๆก็คือเอา ยี่สิบ เค วี เอ นะคูณพัน แล้วก็หาร square root สาม สี่ร้อย มันก็ได้กระแสเป็น สาม เฟส คือ line to line ซึ่งกระแสตัวนี้ก็มาใช้ในการออกแบบ ขนาดเครื่องป้องกันนะครับ ขนาดสายหาขนาดสายต่างๆได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นมอเตอร์คุณก็ต้องไปดูในบทที่ หก นะครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้ลงลึกไป ถ้าเป็นแสงสว่างทั่วๆไปอย่างหลอด เอส ไอ ดี ซึ่งเป็นปกติเป็นวัตต์นะครับ วัตต์กับ วี เอ เนี่ยคือ transfer ได้เลย เพราะว่านะครับ พวกหลอด เอส ไอ ดี พวกนี้ก็เป็นหลอดที่ที่ไม่เป็น High พี เอฟ นะครับ ก็สามารถ จริงๆเราแปลงมาเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไปดูในภาคผนวกผมนะครับ ว่ามันที่มาที่ไปมันเป็นมาอย่างไรนะฮะว่าเป็น วี เอ นะคิดอย่างไร ในที่นี้ถ้าเป็น High พี เอฟ ก็จะเป็น สามร้อย วี เอ นะครับ ก็สามารถคำนวณถ้ามีอยู่ แปด ชุด ก็คำนวณโหลดมาเป็น วี เอ ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นวัตต์เนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้เลยนะครับเป็น วี เอ นะครับ เต้ารับคิดอย่างไรโดยทั่วๆไปนะครับ เต้ารับถ้าเป็นเต้ารับที่เป็นเต้ารับเดี่ยวเนี่ยหรือเต้ารับคู่ทั่วไปเราใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วี เอ นะครับ แต่ถ้าเป็นเต้ารับที่มากกว่า หนึ่ง เต้านะครับ เราก็คิด สามร้อยหกสิบ วี เอ อันนี้ก็จะเป็นหลักอยู่ในมาตรฐานในบทที่สามนะครับ มาตรฐานในบทที่สาม แล้วก็ การติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่ว ในที่อยู่อาศัยเนี่ยโดยปกติแล้วเครื่องตัดไฟรั่วเนี่ยก็จะใช้ในเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อนในห้องน้ำ ในห้องครัวที่มีน้ำนะครับงั้นหลักการในออกแบบเนี่ย ก็ควรจะแบ่งแยกวงจรที่ ที่ไม่ sensitive เนี่ยก็ใช้กับพวก วงจรทั่วไปแสงสว่าง หรือเต้ารับที่ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าเต้ารับปัจจุบันเนี่ยถ้าเราป้องกันความเสี่ยงได้เราก็มาอยู่ในกลุ่มนี้หมดนะครับ โดยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดไฟรั่วนะครับ ที่สามารถ protect เป็น split load นะครับ ก็จะแบ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ สำหรับป้องกันในเรื่องของไฟรั่ว แต่ว่าประเด็นเคสทำแบบนี้เนี่ย เวลาไฟที่วงจรใดหนึ่งเนี่ยดับก็จะมีปัญหาต่อเรื่องของความมั่นคง หรือความน่าเชื่อถือระบบก็จะดับทั้งหมดงั้นในทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะแบ่ง ถ้ามีเงินนะครับก็แบ่งเป็นวงจรใครวงจรมันนะครับ ก็ผ่าน อาร์ ซี ดี ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความน่าเชื่อถือของระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ามีเงิน ถ้าไม่มีเงินก็ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าแต่ว่าลดในเรื่องของความน่าเชื่อถือของระบบเวลาดับก็จะดับทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องของ งานออกแบบที่วิศวกร เพราะว่าในในมาตรฐานจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของ reliability เท่าไหร่นะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของ โหลดนะครับที่เป็นอาจจะเป็นโหลดส่วนกลางหรือโหลดในห้องชุดเนี่ยที่เราสามารถเห็นอุปกรณ์ได้ชัดเจนก็สามารถใช้หลักการคำนวณซึ่งหลักการคำนวณนั้นเนี่ยก็ไปใช้หลักในเรื่องของการใช้โหลดที่เป็นนะครับ demand factor ต่างๆอะไรได้นะครับ แต่ว่าการใช้แบบนั้นเนี่ยในการขอใช้ไฟฟ้าอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากที่ท่านต้องไปนั่ง declare ต้องคำนวณโหลดต้องแสดงที่มาของ demand factor ต่างๆซึ่งอยู่ในบทที่สามซึ่งบางตัวเนี่ยก็ก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมก็มี ตัวอย่างแล้วก็มีมาตรฐานที่อยู่ในท้ายบทเป็นภาคผนวกท่านก็ไปดูเป็นตัวอย่างนะครับหรือจะใช้อาจจะเป็นใช้เป็นของ ไอ อี อี ของมาตรฐานของ บี เอส ก็ได้นะครับหรือ Item E นะครับก็อันนั้นก็ไปดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าในมาตรฐานจริงในบทที่สามเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งนะฮะก็คือส่วนของที่เป็นแสงสว่างนะครับส่วนที่เป็นเต้ารับนะครับกับส่วนที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเครื่องปรับอากาศพวกนี้จะมี demand อยู่เกือบทั้งหมดเกือบทั้งหมดสำหรับอาคาร โดยเฉพาะอาคารที่เป็นอาคารชุดเนี่ยก็สามารถคำนวณดู ถ้าคำนวณแล้วมีค่ามากกว่า โหลดที่คำนวณจากที่กำลังจะกล่าวถึงต่อไปนี้เนี่ยนะครับก็สามารถใช้โหลดตัวนั้น declare ได้นะครับแต่ว่า จะใช้หลักการคำนวณเพื่อหาขนาด โดยหลักการผมแนะนำให้ใช้หลักการตามนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะออกแบบนะครับเพราะว่าอันนี้คือขั้นต่ำในเรื่องมาตรฐานแต่ถ้าใช้สูงกว่านี้เนี่ยในในมาตรฐานเขาไม่ได้ว่าอะไรก็สามารถดำเนินการได้นะครับนั้นผมจะเข้าสู่ในการหาโหลดตามมาตรฐานบทที่เก้านะครับว่าคำนวณซึ่งจริงๆอย่างที่ผมเรียน คือการคำนวณโหลดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนแต่ว่าผมจะเน้นในส่วนที่เป็นห้องชุด ห้องชุดนี่คิดอย่างไรนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยการคำนวณโหลดจากห้องชุดเขาจะดูจาก <coughs> พื้นที่ใช้สอยเป็นหลักนะครับพื้นที่ใช้สอยว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ย กำหนดเป็นพื้นที่แล้วโดยปกติอาคารชุดทั่วไปเนี่ย เขาก็ขายเป็นพื้นที่อยู่แล้วว่ากี่ตารางเมตรนะครับสามารถคำนวณได้ซึ่ง โดยจริงๆในมาตรฐานเนี่ยเขายกเว้นไม่ต้องคิดเอาระเบียงมาคิดก็ได้แต่ว่าท่านจะนำมาคิดก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าในมาตรฐานจริงเนี่ยไม่ได้เน้นว่าจะต้องเอาระเบียงมาคิดนะครับจะใช้เฉพาะในส่วนที่เป็นพื้นที่หลักคือที่ใช้สอยจริงๆนะครับนะฮะเวลาคำนวณเนี่ยก็จะมีหลักง่ายๆนะครับก็แบ่งเป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือ คือไม่มีระบบทำความเย็นส่วนกลาง เราต้องแบ่งว่า อาคารที่เราจะออกแบบนั้นเราต้องมีข้อมูลนะครับว่า มีเครื่องปรับอากาศจากส่วนกลางหรือไม่ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วในในโลกปัจจุบันเนี่ย เขาก็ใช้แบบไม่มีอยู่แล้วล่ะนะโดยส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นชนิดที่ไม่มีระบบทำความเย็นจากส่วนกลางนะครับงั้นเวลาคิดนี่คิดอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จาก บทที่เก้านะครับ หัวข้อตามนี้ ก็พื้นที่เนี่ยก็หลักง่ายๆนะครับ ก็คือ ขนาดพื้นที่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ตารางเมตรเนี่ยก็จะใช้หลักก็คือโหลดของห้องชุดเนี่ยก็คือเอาโหลด เก้าสิบ เอ คูณกับขนาดพื้นที่ แล้วก็บวกด้วย power load นะครับ power load ในที่นี้ก็หมายถึงกลุ่มที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อนหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือเตาไฟฟ้าเขาถือว่ารวมหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะประกอบด้วยพวกแสงสว่างพวกเตารับนะครับ เครื่องปรับอากาศจะอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนที่ไม่เกิน ห้าสิบห้า นะครับ นี่ส่วนที่ตั้งแต่ ห้าสิบห้า ขึ้นไปก็คือถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะ power load ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตามขนาดของพื้นที่ห้องนะครับ ตามความร่ำรวย เพราะคนรวยก็จะใช้ power load เพิ่มขึ้น อาจจะมีจำนวนห้องน้ำเพิ่มขึ้นจำนวนเตาเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มขึ้น มีจำนวนห้องเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยเพิ่มเข้ามา ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปก็จะเป็น หกพัน เห็นไหมฮะ พวกนี้พวกพวกเราก็จะไปเขียนเป็นตารางอยู่ใน Excel ได้เลย หรือเขียนเป็นสมการ เขียนเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ แล้วก็เข้าโปรแกรมทำงานได้เลยนะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าร้อยตารางเมตรเราก็ นะครับ เอาร้อยมาแทนตรง A ก็คำนวณได้เลย ร้อยนี่เกิน เกิดจาก ห้าสิบห้า ขึ้นไปละถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็คือ สามพัน ก็จะได้โหลดเป็น วี เอ แล้วนะครับ โหลดตรงนี้เราก็นำไปหาเป็นกระแสต่างๆ นำไปหาขนาดเครื่องวัด นำไปหาขนาดสายเมนที่เข้ามานะครับ ตรงนี้ได้หาขนาดเครื่องป้องกัน หาขนาดเครื่องวัดนะครับ หาขนาดเครื่องป้องกันในห้องชุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนรวมของโหลดทั้งหมดอยู่ในนี้ นะครับ ก็เป็นภาพใหญ่ๆ